Time to Drive ถึงเวลาขับเคลื่อน สวัสดีครับ พบกับรายการ Time to Drive ได้เวลาไปขับรถเล่นกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมกันฉันทพิยา Content Manager จาก The States Times นะครับ แล้วก็วันเนี้ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับรถ อี วี ที่น่าสนใจน่าซื้อในปีนี้ และวันนี้เราก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งนะครับที่นั่งข้างๆผม พี่ต้นซีแม็กคาหรือว่าบกต้นซีแม็กคาเป็นกรรมการบริหารของสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยครับผม สวัสดีครับพี่ต้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ปีใหม่ที่ผ่านมาขับรถเล่นไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย
ปีใหม่นี้ต้องบอกว่าผมมีโอกาสไปเที่ยวภาคเหนือ
ครับ
นะครับ ไปจังหวัดเชียงใหม่
อืม
นะครับ แล้วก็เรียกว่ามีโอกาสได้ขับรถ
ครับ
ครับ ก็ดีครับ ช่วงนี้ปีใหม่ก็เรียกว่าบรรยากาศในบ้านเรานะ
ครับ
กลับมาคึกคักพี่กันนะครับ
อืมท่องเที่ยวคึกคัก อากาศหนาว
ใช่ ใช่ แล้วก็เรียกว่าพอไปก็เห็นนอกจากความคึกคักแล้ว เรียกว่าวงการรถยนต์ก็คึกคักนะ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่ผมไปมาเนี่ย นอกจากรถยนต์ที่เราเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตารถ
ครับเป็นไงบ้าง
เครื่องยนต์
เห็นอะไรเพิ่ม
ผมว่ารถ อี วี เนี่ยก็เริ่มที่จะในท้องตลาดนะ
หืม ครับ
แล้วก็ในท้องถนนด้วย
ครับ
ก็เริ่มมีเรียกว่าจำนวนผู้ใช้งานเยอะมากขึ้นด้วย
เห็นเยอะขึ้นนะ ตามท้องถนนเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้อง
อ่ามีหลากหลายแบรนด์อะไรกันเข้ามา
ถูกต้องถูกต้อง
อาจจะเพราะเป็นนโยบายทางรัฐบาล
ใช่
อ่า อาจจะว่าผู้ประกอบการทำตลาดเพิ่มสถานีชาร์จเพิ่มเนาะก็ทำให้รถเพิ่มขึ้น
อืม ผมคิดว่าที่พี่กันพูดก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องแบบหัวใจหลักเลยแหละ
ครับ
ที่ได้รับความนิยมเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นเทรนด์นะ
อ้าว เหรอ
ใช่ ผมคิดว่าเรื่องของรักโลก
<laughs>
เรื่องของประหยัดพลังงานอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งสำหรับคนใช้ อี วี นะ
ครับ
แต่เหตุผลหลักนะ เท่าที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่ใช้จริงๆ
ครับ
ผมคิดว่าเหตุผลที่เขาเลือกจริงๆอ่ะ
ครับ
เรื่องเทรนด์ ความนิยมนะ ความนิยมที่จะเรียกว่าผลัดเปลี่ยนน่ะ โลกของรถยนต์ผมว่ามันกำลังเปลี่ยนไป
อินเทรนด์ขึ้นเหรอ
ใช่ ผมคิดว่าตอนนี้คนที่ต้องการมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ อี วี รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นอกจากว่าฉันต้องการประหยัดอะ ฉันต้องการ save เงินในกระเป๋าฉันอะ
ครับ
ผมว่าอันนั้นอะ ในมุมผมนะ
อ่า
ผมว่าเป็นเรื่องรอง
อืม
เรื่องหลักเนี่ยคือฉันต้องการเรียนรู้เทคโนโลยี
<laughs>
ฉันต้องการที่จะเรียนรู้รถยนต์ในรุ่นใหม่ๆ ที่มันเป็นเรื่องราวของ อี วี
อ่า
มากกว่า มากกว่าความประหยัด
อืม
อันนี้ในมุมผมนะ
ครับผม
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่ามีรถที่น่าสนใจหลากหลายรุ่นด้วยในช่วงนี้
ซึ่ง อ้าว
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยในปีนี้ผมจะตัดสินใจซื้อ อี วี สักคันเนี่ย
อ่า
ผมจะซื้อคันไหนดีโฟกัสให้ผมสักหน่อยหนึ่งได้ไหม
คือจริงๆต้องบอกพี่กันอย่างนี้ต้องบอกว่าเรื่องของรถยนต์เนี่ย
ครับ
จริงๆอ่ะคำถามอย่างที่พี่กันถามเนี่ย มันเป็นคำถามที่ มันไม่ง่ายเลยนะ
<laughs> ครับ
พูดตรงๆมันไม่ง่ายเลยเพราะว่า
ครับ
รถอะไรดี
อืม
ในงบนี้เนี่ยคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่เป็นเรียกว่าเป็นความต้องการของคุณเนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้าผมเป็นผู้ขายเนี่ยผมอาจจะต้อง ต้องไปรู้อะ
อืม
ว่าความต้องการของคุณคือการใช้งานอะ
ให้มันตรงแมทกัน
ให้มันตรงให้มันตรงแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าเราคุยกันกว้างๆกว้างๆในที่นี้ผมจะพูดถึงในส่วนของเรียกว่า
ครับ อ่าครับ
รถยนต์ อี วี
ครับ
ที่เรียกว่าอยู่ในราคาที่แบบว่าแหมเงินในกระเป๋าเรามัน
อืม
มันไหวอะ
จับต้องได้อ่ะ
จับต้องได้นะครับเรียกว่าในบ้านเราเนี่ยงบประมาณประมาณนี้แหละมันเป็นงบที่แบบแหมน่าลงทุน
อ่า ครับ อ่า
อ่านะครับ ในปีนี้อย่างที่พี่การถามผมก็มองว่า อาคาบเกี่ยวจากปลายปีที่แล้ว
ครับ
นะครับรถที่เอาผมเองดีกว่าคือจริงๆตอนนี้รถมันมีหลากหลายรุ่นมาก
อ่า
อี วี หลากหลาย segment ด้วย
ครับเยอะเยอะ
แต่ว่ารถที่ผมเองมีโอกาสได้สัมผัสนะ
ครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของ บี วาย ดี
บี วาย ดี
Atto ทรี นะครับ Atto สามบางคนก็เรียก
อ๋อ
Atto ทรี Atto สามนะก็แล้วแต่ใช่
อ่าแล้วแต่เหมือนกันรุ่นเดียวกัน
ซึ่งรถรุ่นนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่า มันมีความน่าสนใจ
ครับ
หลากหลายจุดนะครับสำหรับคนที่เรียกว่า อาจจะยังไม่ได้เคยมองเรื่องราวของรถ อี วี เลย
ครับ
นะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายเรื่องราวของ บี วาย ดี Atto ทรี
อืม
นะครับเอาตั้งแต่เรื่องของแบรนด์ก่อน
ครับบี
บางคนบอกอ่าบางคนบอก
วายดี
บี วาย ดี บี วาย ดี มันคืออะไร
อ่าใช่
นะฮะ บี วาย ดี เนี่ยจริงๆเขาเป็นตัวย่อนะ
ครับ
ถ้าชื่อเขาจริงๆคือ Build Your Dream
อื ม
Build Your Dream ถ้าผมออกเสียงผิดไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> คือจริงๆแล้วเรียกว่า เป็นรถที่มัน เกิดมาเติมเต็มความฝันน่ะพี่กันนะนี่ชื่อแบรนด์เขานะ
ครับ อ่า
แล้วก็ในส่วนของแบรนด์ บี วาย ดี เนี่ยเรียกว่าเขาก็เป็นแบรนด์ที่ ในบ้านเราเนี่ยเป็นน้องใหม่
ครับ
นะครับแต่ในประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำรถไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืมคือคือแข็งอ่ะ
ใช่เรียกว่าใหม่ในบ้านเรานะครับแต่ว่าเขาก็เก๋าที่ที่จีนอ่าแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่า
อ่า ที่จีนนะอ่ะ
ได้รับการตอบรับในเรื่องของคนใช้อะไรต่างๆมากมาย
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือ บี วาย ดี เนี่ยรากของเขาเนี่ยเอ๊ะบางคนบอก
ครับ
บี วาย ดี มาทำรถมาจากไหน
อืม
ทำอะไรมาก่อน
อืม
ขายอะไรขายน้ำเต้าหู้หรือขายอะไรมา
หรือเปล่า
ไม่ใช่นะจริงๆแล้วเขาก็มีชื่อเสียงจากการที่เรียกว่าเป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อไฟฟ้าเนี่ยจุดเชื่อมใช่ไหม
นะครับ ถูกต้องแล้วเรียกว่าพอเรื่องราวของ เอ่อโลกรถยนต์
ครับ
มันเทรนด์มันเปลี่ยนอย่างที่บอก
ใช่ใช่
นะครับไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเป็น timing ที่เหมาะสมนั่นแหละนะครับสำหรับแบรนด์
อื ม
บี วาย ดี ในการที่จะเรียกว่าเข้ามาสู่ตลาดนี้แล้วก็เข้ามาอย่างแบบว่ามีจุดแข็งด้วย
จากเครื่องใช้ไฟฟ้ามาสู่รถไฟฟ้า
ถูกต้อง
อ่าเปลี่ยนผ่านมาตรงนี้
นะครับ ผม โฟกัสมาที่รถ Atto ทรีบีใช่
แอตโตท
หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะในช่วงเวลานี้นะจากราคาที่เขาเปิดราคานี้น่าสนใจราคา
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับ
ก็ สองล้านก็ทอนมาพันหนึ่งนะ
อ่า
ซื้อน้ำซื้อนมกินได้
<laughs> ครับ
นะครับจากราคาจริงๆพี่การราคาจริงๆเขาอยู่
มีทอน
หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ้าวแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
นะครับ ราคาเนี่ยเป็นเรียกว่าราคาที่ปรับลดลงจากเรียกว่ามาตรการสนับสนุนของภาครัฐ
อ๋อ
บ้านเราเพราะว่า บี วาย ดี เนี่ยจากจีนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
รถจากจีนที่เป็น อี วี เนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่ามีมาตรการต่างๆของภาครัฐในการที่จะอุดหนุนแล้วก็ช่วยเรียกว่าลดต้นทุนไปนะ
ราคาถูกลงเพราะนโยบายภาครัฐมาช่วยสนับสนุนตรงนี้
ถูกต้องนะฮะ ถูกต้องแล้วก็เรียกว่า
ครับ
เหตุตรงนี้แหละก็ทำให้ราคาที่มันอยู่ไม่เกินล้านสองเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้รถคันนี้มันก็ดูเอ้ยน่าสนใจขึ้นมา
อืมใช่ใช่
และที่สำคัญนะฮะรถคันนี้หลายคนบอกว่า เอ่อเรียกว่าดีไซน์
ครับ
ดีไซน์ของตัวรถนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีภาพประกอบนะ
ครับ
ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า ทำได้หวือหวาน่าสนใจนะสำหรับในมุมมองผมเพราะว่าเรียกว่าเขาใช้การออกแบบที่เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
ครับ
Dragon Face
ดราก้อน
ใช่
มังกร
ถูกต้อง
เฟส
เขามีคอนเซปต์อย่างนี้มาสำหรับการออกแบบนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่เรียกว่า
ครับ
body ของรถโดยรวมนะครับที่เป็นในสไตล์ของเรียกว่า
ครับ
B segment ในห้าที่นั่ง
ครับ อื
นะครับเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์แล้วก็ไซส์ของเขาเนี่ยรองรับห้าที่นั่งโดยสาร
ม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ทั้งไฟหน้านะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็เป็นแนวแบบคริสตัลนะฮะมีวิบวับ
อืมอืมออกหรูหรานะเนี่ย
นะครับ ถูกต้องนะฮะให้ความหรูหราต่างๆใช่แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ถ้าเกิดว่ามองผ่านด้านข้างตัวรถนะ
มีวิบวับวิบวับนะโอ้โห ครับ
ตรงเสาด้านหลังนะจะเห็นเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับ คล้ายเกล็ดมังกรนะอันนี้ทางผู้ผลิตเขาบอกเป็นเกล็ดมังกร
ครับ
แต่คุณจะมองเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของดีไซน์ตัวรถ
อ่าคอนเซปต์ ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่า ตัวรถเนี่ยน่าสนใจในส่วนของดีไซน์ภายนอกเรื่องของการออกแบบ
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ภายใน
ภายใน
ภายในก็น่าสนใจ
ยังไงครับ
นะครับเพราะว่าเรียกว่าล้อกับภายนอกในเรื่องของ การออกแบบนะครับที่ดูหวือหวาดูแบบ คนที่ชอบแบบรถที่มีลูกเล่นเยอะๆน่าจะถูกใจ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าภายในเขาอะไรตั้งแต่ภายในที่เป็นการให้สีก่อนเป็นสีแบบ two-tone
ครับ
นะครับเขาจะใช้สีเฉดน้ำเงินเทานะครับในการออกแบบแล้วก็เรียกว่า
อืมตัดกันอะไร
ใช่การออกแบบต่างๆก็จะดูแบบอลังการนะสำหรับผมอะ
ครับ
เบาะนั่ง เบาะนั่งก็เป็นทรงสปอร์ต
อืม
นะครับเบาะนั่งด้านหน้าเป็นทรงสปอร์ตเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยอย่างผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ
ครับ อ่ะเป็นไง
ผมเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง
legroom กับ headroom
legroom headroom เนี่ยถือว่าเหลือๆใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมบอกผมนั่งไขว่ห้างได้นะ
อืม เฮ้ย
ใช่คือพื้นที่พื้นที่ด้านหลังเนี่ย
กว้างขนาดนั้น
เพียงพอสำหรับการนั่งโดยสารสบายๆนะครับก็เรียกว่าในเรื่องของการดีไซน์ออกแบบเนี่ยทำได้น่าสนใจ
ครับ ครับ
ทีนี้จะพูดถึงในส่วนของภายในนิดนึงเพราะว่าภายในเนี่ยต้องบอกว่าลูกเล่นเขาน่าสนใจนะขออนุญาตดูโน้ตนิดนึง
ครับ ครับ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 
ภายในเนี่ยที่น่าสนใจก็คือในส่วนของเรียกว่า อ่ะหลังคาก่อน หลังคาเป็น
ครับ
panoramic sunroof
อ
ก็เรียกว่าเป็นแบืบ
ม
เรียกว่าชมวิวทิวทัศน์ท้องฟ้าได้แบบเต็มๆเลย
ครับ
ซึ่งเป็นเทรนด์ของรถไฟฟ้านะ
ใช่
หลายรุ่นก็ใช้รูปแบบของหลังคาในลักษณะแบบนี้
ๆครับ
นะครับ ฝาท้ายก็ปิดเปิดแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์
ครับ
นะครับที่ออกแบบให้เหมือนคันเร่งเครื่องบินน่ะ
อืม
นะมันดูดี นะครับ หลายคนบอกว่ามันแปลกตาดี แล้วมันอยู่ในรถที่ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าให้ของเล่นมาดูแปลกตา
ใช่ๆเฮ้ย คุ้มเลยนะ <chuckles>
นะครับ ช่องแอร์ก็เป็นดีไซน์ที่เรียกว่าแปลกตาสำหรับคนที่อาจจะแบบเห็นรถแนวเรียบๆมาเยอะนะ
อา อา ครับ
นะครับ ช่องแอร์ก็ดูแปลกตา ที่เปิดประตู
ครับ
ที่เปิดประตูเนี่ยเขาจะเรียกว่าวางอยู่บนลำโพงพี่กัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามีดีไซน์เก๋ๆขึ้นมาเหมือนแบบเรียกว่าดีไซน์แบบ
ครับ
ดี ไอ วาย นะดูดี
อา
แล้วก็เรียกว่าเป็นกิมมิคของการออกแบบ
ใช่ คือต่างเลยแหละว่าแบบเขาตั้งใจดิไซน์ให้แตกต่าง
ถูกต้อง
เป็นจุดขายของเขาอยู่แล้วตรงนี้
ถูกต้องครับ แล้วก็เรียกว่าตรงที่จับด้านหลังนะ
ครับ
ที่แผงข้างประตูทั้งด้านหน้าด้านหลัง จะเป็นรูปทรงคล้ายๆประแจ
ประแจ
ประแจที่ใช้ซ่อมรถอ่ะ
อา
เขาก็ดีไซน์ไว้แฝงไว้ตรงที่วางข้างประตูอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นที่จับที่แบบว่าดีไซน์แบบเก๋ๆอ่ะนะฮะคือถ้ามองผ่านๆก็อาจจะดูว่าเอ๊ะออกแบบแปลกๆอะไรอย่างงี้นะฮะแต่พอดูลงรายละเอียดแล้วเขามีกิมมิคในการออกแบบ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของแผงประตูด้านข้าง
ครับ
นะครับเขาจะมีเรียกว่าสายที่เป็นเชือกอ่ะเอาไว้กันตก
ครับ อื
วางของกันตกอ่ะพี่กัน
ม
แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนสายพิณน่ะคุณเป็นนักดนตรีใช่ไหมฮะคุณเป็นนักดนตรี
โอ้โฮพิณนี่คือเครื่องดนตรีจีนอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วมันดีดได้จริงนะแต่คุณอาจจะต้องปรับปรับตั้งเสียงอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยดูน่าสนใจ
อา <chuckles>
แล้วที่สำคัญก็คือในเรื่องของอย่างที่บอกว่านั่งสบาย
ครับ
เพราะว่ารถ บี วาย ดี
ครับ
Atto ทรี นะฮะ
ครับ
เขามีจุดเด่นเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่า
อืม
Blade แบตเตอรี่
ครับ
ซึ่งก็มีจุดเด่นและจุดแข็งก็คือความบางและยาวของขนาดแบตแล้วก็การวางจัดเรียงของเขาเนี่ย
ครับ
ที่วางแบนไว้ใต้พื้นห้องโดยสาร
ครับ
นะครับก็ทำให้พื้นที่ห้องโดยสารต่างๆเยอะแล้วก็เรียกว่า
อื ม
ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็มีจุดแข็งในเรื่องของความทนทาน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเรียกว่าความปลอดภัยด้วยเวลาเกิดเหตุต่างๆกันแรงกระแทกต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทาง
อืม
บี วาย ดี ให้ไว้นะครับ
ครับๆคือเขาดิไซน์ไว้หมดแล้วว่ามันต้องปลอดภัย
นะครับ ถูกต้อง
และมันต้องไม่กินเนื้อที่ในห้องโดยสาร
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โฮ นี่ดิไซน์ไว้ดีมากเลย
ส่วนสำคัญของการรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับของ บี วาย ดี คันนี้ที่น่าสนใจก็คือแพลตฟอร์มของรถที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
คือเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าเลยนะครับฉะนั้นแพลตฟอร์มต่างๆการจัดวางของเขาต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าคือเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกับค่ายอื่นที่เรียกว่าอาจจะเอารถเครื่องยนต์แล้วก็มาดัดแปลง
ครับ อืม ครับ
นะครับใส่มอเตอร์มอเตอร์ให้เป็นรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับฉะนั้นในเรื่องของการให้ตัวต่างๆหรือว่าคอนเซปต์ของรถเนี่ยมันก็จะดูลงตัวตั้งแต่แรกเกิด
ใช่ ครับ
ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความแรง
ความแรงยังไงครับเนี่ยน่าสนใจ
ความแรง สองร้อย แรงม้าสำหรับรถในพิกัดราคาแบบนี้นะครับ และเป็นรถไฟฟ้า
ได้ สองร้อยแรงม้า
สองร้อย แรงม้า คุณได้ สองร้อย แรงม้านะครับ จากตัวของ เอ่อ บี วาย ดี Atto ทรี
ครับ
นะครับ ถามว่าแรง แรงไหม มันแรงอยู่แล้วรถไฟฟ้า
อยู่แล้วสองร้อยแรงม้า
ใช่ แต่ว่าตามสเปคเนี่ย ในราคานี้นะครับ
ครับ ครับ
คุณแรงสุดนะ
อืม
คุณจ่ายเงินไม่เกินล้านสองเนี่ย
ครับ
สองร้อย แรงม้าที่คุณได้จาก Atto ทรี เนี่ย คุณได้มากกว่าค่ายอื่น
ครับ
อันนี้คุณไปเทียบดูเองแล้วกันว่าจากค่ายไหนบ้างนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ confirm ว่าแรงสุดอะตามสเปคใช่ครับ
แรงสุดอะ จัดเต็มแล้วสองร้อยแรงม้าเนี่ย
ใช่ครับ ก็เรียกว่ามีความสนุกสนานในเรื่องของการขับขี่แล้วก็ความอเนกประสงค์
ครับ
แล้วก็ความแรงด้วย
อื
ครับผม
มแล้วอ่าอย่างบางคนเนี่ยเขากังวลในของวัสดุภายในอะที่ว่าเอ๊ะรถในราคาระดับเนี่ยมันจะวัสดุจะดีไหม
อืม อืม
จะพูดตรงๆคือจะก๊องแก๊งไหมอะอย่างเงี้ย
อืม ผมต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้เป็น เป็นเรื่องของแล้วแต่มุมมอง
ครับ
นะครับ แต่ว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ย ผมบอกว่าเขาก็กล้าที่จะออกแบบ
ครับ
นะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย ดีไซน์แบบนี้มันดู มันดูจีนน่ะ มันดูแบบ
อืม
มันดูไม่คงทนนะมัน
อา
แต่ แต่ในมุมผมนะ
ครับ
ก็นี่แหละมันคือ ก็มันรถจีนน่ะ ถูกไหม
<chuckles> ใช่
ก็มันรถจีนน่ะ
ก็ถูกแล้ว
ก็ทำไมเขาต้องเหมือนใครถูกไหม
ครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะ
เป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วเขาก็ ผม ผม ในมุมผมนะ ผมว่าเขาแน่นะเขาก็กล้าที่จะออกแบบแบบนี้
ครับ
ก็ฉันเป็นแบบนี้
อืม
เป็นสไตล์ของฉัน เป็นดีไซน์การออกแบบของฉัน เป็นเอกลักษณ์
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ชอบก็มี
อืม
คนที่ไม่ชอบก็แล้วแต่มุมมอง แต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของการให้คะแนนแล้วกัน ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
การให้คะแนนในเรื่องของ เอ่อ ความสวยงามต่างๆอะ ผมก็ให้เต็มนะ ผมคิดว่าเขาก็กล้าที่จะให้
ครับ
เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงดีไซน์ต่างๆ ที่เขายัดมาทั้งภายนอกภายในเนี่ย ผมคิดว่าเขาลงทุน แล้วก็กล้าที่จะให้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ Atto ทรี เนี่ยเป็นโมเดล เรียกว่าโมเดลแรก โมเดลเปิดตัวของเขาอ่ะ
ครับ ของเขาเลยเนี่ย
อ่า เปิดตัวมันต้องบึ้มๆอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็สวยอ่ะ
ใช่
ถือว่าใช้ได้สำหรับรถใน segment นี้นะครับ
ครับผมอ่านอกจากตัวรถแล้วที่ผมสนใจเกี่ยวกับ บี วาย ดี เนี่ย
ครับ
การตลาดการขายเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์ผมอะ
ใช่ การตลาดและการขายเนี่ย
<chuckles>
บี วาย ดี เนี่ยเขาทำตลาดโดย เอ่อ บริษัทชื่อว่า Rewe Automotive ในบ้านเรานะฮะ
ครับครับ
Rewe Automotive เนี่ยเขาจะรับผิดชอบทั้งในเรื่องของการจำหน่ายการขายนะครับ
ครับ
รวมถึงการบริการหลังการขายด้วยนะครับ ในบ้านเราเนี่ยแน่นอนในเรื่องของรถไฟฟ้าหลายคนกังวล
ครับ ครับ
นะครับ เอ๊ะ ใช้งานไปมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างต่าง
มันคือมันมาใหม่อะเป็นเทคโนโลยีที่มาใหม่อะนะถูกไหม
ๆถูกต้องแต่ว่าในเรื่อง ในเรื่องแบบนี้เนี่ย เอ่อ ทาง บี วาย ดี เองเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าการรับประกัน
ครับ
นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยมีเยอะนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรืออะไรเนี่ยเขารับประกันอยู่ที่
ครับ
แปด ปีเลยนะ
อื
ซึ่งผมเชื่อว่าเอ่อ
ม
ตามแผนของเขาเนี่ย อย่างในปี อย่างในปีที่ผ่านมา
ครับ
สามสิบเอ็ด แห่งนะฮะ ที่เป็นโชว์รูมที่รองรับ
ครับ
แล้วก็อีก ผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอน แต่ว่าน่าจะเกิน หกสิบ แห่ง ที่เขาคิดว่าฟันธงว่าจะต้องมี
ครับ ครับ
โชว์รูมและศูนย์บริการของ บี วาย ดี
อืม
ในบ้านเราให้ทั่วประเทศนะ
ครับ
ให้ครบ หก หกสิบหก แห่ง ทั่วประเทศภายในปีนี้แหละ ในปี หกหก
ครับ
ซึ่งผมก็มองว่าในจุดนี้มันน่าจะตอบโจทย์ที่พี่การถามในเรื่องของการดูแลลูกค้า
ใช่
นะครับ เพราะว่าเชื่อว่ารถแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องเข้าศูนย์แล้วมันยังใหม่อยู่
หลังการขายจะยังไง ไม่ใช่ซื้อแล้วจบเลยเหรอ มันจะดูแลผมต่อไหมอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็เรียกว่าก็การันตีเรื่องความสบายใจของลูกค้าได้ส่วนหนึ่งสำหรับในเรื่องของ โชว์รูมและศูนย์บริการที่ทางตัวแบรนด์เองเขาก็บอกว่าจะมีมากขึ้นภายในปี หกหก นี้นะครับ
อืม คือดูแลแน่นอนว่าไม่ทิ้งลูกค้าอะ
ถูกต้องใช่ แล้วก็
เชื่อมั่น
ใช่ ก็เรียกว่าเป็นการดูแลที่ที่ทางผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าผู้แทนอย่างเป็นทางการในบ้านเราเนี่ยเขาก็เหมือนกับประกาศไว้แหละ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เขามีในเรื่องของเอ่อการประกาศทั้งในเรื่องของศูนย์อย่างที่พี่การถามนะครับ
ครับ
ศูนย์และโชว์รูมบริการหลังการขาย อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อโรงงาน
อา <chuckles>
ตอนนี้เป็นรถนำเข้าใช่ไหม
ครับ
นะฮะล็อตแรกนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาจองยอดจองตอนนี้อยู่หมื่นคันนะ
อื
สำหรับ Atto ทรีนะฮะซึ่งก็ถือว่าเปิดตัวสวยนะสำหรับในบ้านเราใน
มครับ มาก ๆ อะ
ในกลุ่มของรถไฟฟ้า
ครับ
นะครับซึ่งการส่งมอบอะไรต่างๆ ก็อยู่ในกระบวนการ process ก็อยู่ในช่วง timing เวลานี้แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของโรงงาน
ครับ
นะครับต่อไปเนี่ย บี วาย ดี เขาก็จะมีโรงงานที่เรียกว่าผลิตแล้วก็จำหน่ายในบ้านเรา
ว่าจะมาผลิตกันที่ไทยเลย
ถูกต้องถูกต้องนะฮะตามตามที่เขาให้ข่าวไว้เนี่ยโรงงานจะอยู่ที่ระยอง
ครับ
แล้วก็จะมีในเรื่องของการผลิต นอกจากผลิตเพื่อจำหน่ายในบ้านเราแล้วก็ยังผลิตเพื่อจำหน่ายในต่างประเทศด้วย
อืมคือผลิตในไทยแล้วก็ส่งออกไปขายที่อื่นอีก
นะครับ ถูกต้อง เพราะเขามองว่าบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็น
เป็นฮับ
เป็นฮับใช่ทั้งในเรื่องของการขายในเรื่องของผู้บริโภคที่เรียกว่านิยม
ครับ
นิยมใช้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการผลิตต่างๆ ที่เรียกว่าสะดวกด้วยแหละนะครับในบ้านเราในเรื่องของการโน้ตฮาวต่างๆ
อืม
ในเรื่องของสถานที่อะไรแบบนี้ด้วย
คือเขาต้องเห็นอะไรดีๆในประเทศไทยนะ ถ้าอย่างงี้
ถูกต้อง
ที่ว่าเรียกว่า บี วาย ดี จะ โอ้โห มาเป็นให้ไทยเป็นฮับและผลิตขายทั่วโลกเนี่ย โอ้โห
อืม
นี่ไม่ธรรมดานะประเทศไทยเนี่ย
ถูกต้อง พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงจุดเด่นของรถนะ
ครับ
ผมพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึง
อ่ะเสริมมาครับ
คือ บี วาย ดี Atto ทรี เนี่ยก็คือได้ได้ในเรื่องของความเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
การเกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆนะฮะแพลตฟอร์มที่เป็น
ครับ
e-platform ของเขานะครับ ความสะดวกสบายจากการนั่งนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือพื้นที่ในห้องโดยสารที่มาก เพราะว่าตัวแบตเตอรี่บาง แล้วก็ในเรื่องของการจัดวางต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่กินพื้นที่ของห้องโดยสารนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้นั่งสบายคือระบบช่วงล่างด้วยกัน
อ๋อครับ
ช่วงล่างก็เป็น multi-link
ครับ
นะครับ ผมยังไม่มีโอกาสได้ขับรถรุ่นนี้ในเรียกว่าบนท้องถนนจริงนะ แต่ผมได้ไปทดลองในสนาม
ครับ
เรียกว่าเป็นสนามทดสอบรถ
ครับ
นะครับ ที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ ก็เรียกว่าจัดกันเต็มเหนียวเลย แล้วก็เรียกว่า ตัวรถเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆของ Atto ทรี เนี่ยเรียกว่าสอบผ่านในสนามแข่ง
ครับ
นะครับสามารถที่จะไปได้ใน
อืม
Racing Line ต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้แหละสำหรับการขับนะเท่าที่มีโอกาสได้ทดสอบนะ
อื ม ครับผม
ครับผม
ก็เรียกว่า บี วาย ดี เนี่ย ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยแล้วกันเนาะ
ถูกต้องในในบ้านเราตอนนี้ถ้าพี่กันดูรถในท้องตลาดที่ราคาอยู่ในในใน rate นี้นะ ก็จะมีทั้ง Ora Good Cat นะฮะของ Great Wall
ครับ
นะครับมี เอ็ม จี เอ็ม จี ก็มีแซด
ครับ
เอส อี วี
อ่า
นะครับที่เป็นไฟฟ้า
ครับ
นะครับเขามี เอ็ม จี อี พี ที่เป็น เป็นเหมือน Station Wagon แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วย
ครับ
นะครับมี Neta V นะฮะแล้วก็มี Tesla นะฮะ
อ่า
Tesla อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนึง
<laughs> อ่า
นะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของ
ใกล้ๆกัน
ราคาที่มันใกล้กันแล้วก็ ก้ำกึ่งสำหรับคนที่ตัดสินใจก็คุณก็มี choice เพิ่มแหละเพราะว่าแน่นอน รถในแบบนี้หลายคนก็บอก Tesla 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 ใช่ไหมแต่ถ้าเปิดใจนะ
ครับ มันมีอีกหลายช้อย
มีหลาย choice แล้วผมก็มองว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่า ทั้ง บี วาย ดี เองนะฮะทั้ง Tesla ทั้งแบรนด์รถไฟฟ้าทุกแบรนด์ในบ้านเราถ้าคุณไปศึกษาดีๆนะมันมีทั้งจุดดี
ครับ
แล้วก็จุดที่เป็นจุดเรียกว่าเป็นข้อสังเกตที่ ถ้าคุณจะใช้อ่ะคุณต้องรู้ไว้ก่อน
ครับ
นะผมให้ข้อสังเกตไว้อย่างนี้แล้วกัน
ซึ่งซึ่งวันนี้เราก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากเลยสำหรับบี
ใช่ครับ
วาย ดี Atto ทรี
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ต้นเนี่ยยังมีอีกหลายรุ่นที่ยังเล่าไม่จบเนาะ
ใช่ฮะก็ในกลุ่มของรถไฟฟ้าเนี่ยผมบอกว่าจริงๆแล้วแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยคุยกันจริงๆก็ใช้เวลาพอสมควรนะเพราะว่าแต่แต่ละแต่ละคันเนี่ย
ครับ ครับแต่ มันต้องละเอียดต้องคุยกันละเอียด
มันต้องละเอียดแล้วเขาก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจแตกต่างกันนะบางคนอาจจะบอกไฟฟ้าเหมือนกันแหละแต่มันมีความต่างนะครับทั้งในเรื่องของ
<laughs> ครับ ไม่เหมือน
segment แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยครับ
แต่เสียดายเนาะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับผมก็ต้องเรียนเชิญพี่ต้นเนาะ
ได้ ครับ ได้
คราวหน้าคราวต่อๆไปก็มาให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันเรื่องรถอีกเนาะ
ยินดีมากยินดีมาก ได้ ได้ครับก็เรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันผมก็เรียกว่าเป็นอยู่ใน แวดวงที่ได้ไปสัมผัสก่อนคนใช้จริงๆมากกว่านะอาจจะไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมาย
<laughs> ครับผม
นะครับ
และวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับรถไฟฟ้า บี วาย ดี นะครับผมซึ่งท่านผู้ฟังผู้ชมอยากจะรู้ในรายละเอียดจุดไหนหรือว่าอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับคันไหนเพิ่มเม้นต์มานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะหาเรื่องราวต่างๆดีๆเกี่ยวกับรถไฟฟ้า อี วี ที่ท่านอยากรู้มาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ผมกันจันทพิญญาแล้วก็พี่ต้นจากซีแมคคาต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน